ชื่ออะไร
ช่างเคี่ยน
ขุนช่างเคี่ยนนะครับ ไปดูดอกซากุระสีชมพูนะครับ เมื่อกี้ขับรถขึ้นดอยปุยมาครับใช่ป่ะดอยปุยป่ะถนนแคบเท่า
เออแล้วดอยปุยอยู่ตรงไหนวะ
สอง สองเก้า
เรา
นะ
ก็เนี่ยจุดชมวิว
พอมาถึงจุดพักรถนะครับ
ไม่ดอยปุยจริงๆที่เขามีของขายมีนั่นตรงไหน
เลยเอ้าผมเลยมาแล้วเหรอดอยปุยอ่ะ
จะ
อ๋อโอเคครับไปซากุระครับพี่ พี่เขาบอกว่าเอารถส่วนตัวไปได้ครับ แต่ ข้างในเต็มครับเดี๋ยวจะไม่มีที่จอดแล้วก็น้ำมันเหลือห้าสิบโลครับ <laughs> เดี๋ยวลงไม่ได้ อย่าไปกลัวครับไปเถอะ โอ้โห โหมาด้วยกันกลัวฝุ่นพี่ลุยเลยเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำ ไปเขาบอกครับหารถไม่เจอครับไปโทรเบอร์นี้ครับพี่โตพี่โตพี่โตชัยพร ไปลุยกันต่อครับ
เนี่ย
นี่คือถนนที่เราขึ้นมานะครับบรรยากาศนี้เลยนะครับ สุดยอด
เพื่อนไม่เห็นบอกเลยว่าญี่ปุ่นด้วย
สถานีวิจัยทุกอย่างถ่ายไม่ทัน ถึงแล้ว อืมต้นกาแฟครับ ใช่เขาปลูกกาแฟแซมไง แซมไอ้ดอกชมพูนั่นแหละ ห้องน้ำ สตรอเบอรี่อันนี้ใช่ไหมครับ ปลอดสารพิษเลยนะพี่แน่นอน
ยี่ห้อ กินทุกวัน
กินทุกวัน เดินทางออกจาก ศูนย์ศูนย์วิจัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจำชื่อศูนย์วิจัยไม่ได้นี่ไงเดี๋ยวมีป้ายหน้า อ้าวไม่เห็นป้ายอีก เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปชมหมู่บ้านใช่ไหมหมู่บ้านอะไรลืมชื่อไปแล้ว หมู่บ้านอะไรสักหมู่บ้านหนึ่งครับเดี๋ยวไปถ่ายป้ายให้ดูครับ โอ้ อ๋อพามาช้อปปิ้ง
เขาบอกมันจะมีต้นต้นเตี้ย <laughs> อะไรของเขาไม่รู้
นี่ไง
เออนี่ไอ้เวสเซลเอทมึง
พี่เขาบอกว่า ต้นนี้ต้นที่ดกที่สุดสวยที่สุดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้นนี้ต้นสามสิบห้าบาทและต้นห้าร้อยแกซื้อมาทำไม ห้าร้อยนี่ต้นแบบนี้เลยมั้ง <laughs> ตัวเล็กโดนดุ จุดชมวิวครับ บ้านขุนช่างเคี่ยน ไม่มีใครรับตังค์
มีคุณโตพาไปเที่ยวบ้านด้วยไปดูอะไรนะพญาเสือโคร่งต้นเตี้ย หมู่บ้านบ้านบ้านอะไรนะชื่ออะไรนะ คุณช่างเคี่ยน
ขุนช่างเคี่ยน
แล้วสตรอเบอรี่มาบอกปลอดสารพิษกิน
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับอย่าลืมจ่ายตังค์นะ
จ่ายตังค์ยัง
ครับผมมาแน่นอน